ผัดวุ้นเส้นจ้า ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ใส่หมู แต่เน้นผัก ช่วงนี้เน้นประเภทผักซะมากกว่าเนื้อสัตว์นี้ ก็ใส่นะ แต่ว่าน้อยน้อยหน่อย ไม่เหมือนว่าเป็นบางช่วง บางช่วงก็เน้น เนื้อสัตว์ เน้นโปรตีน ช่วงนี้มาเน้นผัก แล้วคือมันแล้วแต่มื้ออาหารเนาะ ว่าเราเน้นไปแบบไหน บางทีก็เน้นคาร์โบไฮเดรต บางมื้อก็เน้นโปรตีน บางมื้อก็ครบเฉลี่ยเท่าๆ กันทั้งวิตามิน โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ คาร์โบไฮเดรต คือครบ แล้วแต่ช่วงมื้อ ช่วงของแต่ละวัน แต่ละมื้อ อย่างเมนูเนี้ยจะเน้นเป็นผักเป็นหลัก แต่ก่อนจะกินกับน้ำพริกปลาร้า มีไก่ทอดด้วย วันนี้จะกินข้าวเหนียว ข้าวต้องสองหม้อเนาะ มีทั้งข้าวเจ้า ข้าวเหนียว เด็กๆ เขากินข้าวเจ้า แต่พรอยากกินข้าวเหนียว ถ้าเหลือก็พรุ่งนี้จะทำข้าวจี่ อากาศเย็นๆ อยากกินข้าวจี่ ก็เลยเตรียมข้าวเหนียวไว้ทำข้าวจี่พรุ่งนี้เนาะ โอเค เสร็จแล้ว พร้อม
ดาวห้าเหลี่ยม
อะไร?